ลิโอเนล เมสซี ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของปารีส แซงต์ แชร์กแมงสมใจหลังหมดสัญญากับบาร์เซโลนาในสเปน โดยการเซ็นสัญญาครั้งนี้คาดว่าดาวเตะชาวอาร์เจนไตน์วัย สามสิบสี่ ปีจะได้รับค่าเหนื่อยราว สามสิบห้า ล้านยูโรต่อปีภายใต้เงื่อนไขเบื้องต้น สอง ปีพร้อมออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มอีก หนึ่ง ปีซึ่งหลังการเปิดตัวได้ไม่นาน ปรากฏว่าเสื้อหมายเลข สามสิบ ซึ่งเป็นเบอร์ประจำตัวของเมสซี่ภายใต้ต้นสังกัดใหม่ในลีกเอิงถูกแฟนบอลจับจองเกลี้ยงภายในเวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น หลังปารีส แซงต์ แชร์กแมงเปิดให้แฟนบอลจองผ่านเว็บไซต์ของสโมสรรายงานระบุว่า เปแอสเช เปิดให้แฟนบอลสั่งจองทางช็อปออนไลน์ ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้าเก้า ยูโร ประมาณ สี่พันสองร้อย บาท ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีก่อนที่ยูนิฟอร์มใหม่ของเมสซี่จะถูกสั่งจองเกลี้ยงออเดอร์อย่างรวดเร็ว ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของสโมสรเลยทีเดียว